ตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคดีของเฮียหมูกับภรรยาที่ถูกทางลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ครับวางยากักขังแล้วก็กระทำการในลักษณะเหมือนกับฮุบสมบัติไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นตัวของเฮียหมูเนี่ยได้รับการช่วยเหลือออกมาได้นะครับแต่ฝั่งภรรยาของเฮียหมูเนี่ยสุดท้ายก็คือเสียชีวิตซึ่งตัวของเฮียหมูเองก็สงสัยเหมือนกันว่าเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมด้วยซ้ำนะครับคุณอโนไทยสกุลทองยังคงเกาะติดเรื่องนี้นะครับเพราะเฮียหมูเนี่ยบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทั้งลูกชายแล้วก็ตัวของภรรยาของลูกชายนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันนะครับกับคุณอโนไทยสกุลทองครับ เชิญครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สภ.เมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งวันนี้นั้นทางเฮียหมูที่เป็นผู้เสียหายก็จะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะหลังจากที่ได้เข้าแจ้งความเพื่อต้องการที่จะดำเนินคดีกับลูกชายลูกสะใภ้และก็ครอบครัวของลูกสะใภ้เพราะเขาเชื่อว่าน่าจะมีลักษณะร่วมกันวางแผนในการวางยาเขาแล้วก็เป็นเหตุทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตนะคะขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนั้นทางตำรวจอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ ซึ่งในคดีนี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ที่ทางเฮียหมูได้มาร้องเรียนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะต้องการดำเนินคดีกับลูกชายลูกสะใภ้และก็ครอบครัวของลูกสะใภ้ประมาณสัก ห้าถึงหก คนที่ทางเฮียหมูนั้นเชื่อนะคะว่าจะน่าจะมีลักษณะของการร่วมกันวางแผนวางยาเฮียหมูและภรรยามาเกือบสองปีนะคะแล้วก็มีลักษณะของการกักขังทำร้ายร่างกายทารุณนะคะหวังที่จะเอาทรัพย์สมบัติของเฮียหมูซึ่งทางเฮียหมูเนี่ยให้การนะคะว่ามีการนำเงินออกไปจากบัญชีนั้นเกือบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะที่ทางลูกชายนั้นนำออกไปนะคะโดยนำเอกสารมาให้ทางเฮียหมูเซ็นแล้วก็ใช้ลักษณะของการบังคับโดยการวางยาดังกล่าวนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางเฮียหมูเองได้มีการพยายามติดต่อไปทางลูกชายแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะคะหลังจากที่เขานั้นหลบหนีออกมาได้โดยการเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือจากหลานสาวและก็หลานสาวนั้นร่วมกันวางแผนจนไปช่วยเหลือออกมาได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเดือนพฤษภาคมแต่ระยะเวลาเกือบตัดสินใจดำเนินคดีเพราะที่ทิ้งระยะเวลาไว้ใน แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยเนื่องจากว่าเฮียหมูนั้นอยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีหรือไม่เพราะเดิมนั้นส่วนตัวก็มีความเป็นห่วงลูกชายไม่อยากจะดำเนินคดีกับลูกชายนะคะแต่หลังจากที่พยายามติดต่อลูกชายเพื่อที่จะขอเงินประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทจากที่ลูกชายเนี่ยเอาไปเป็นเกือบร้อยล้านนะคะแต่ลูกชายปฏิเสธที่จะให้เงินจำนวนนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เฮียหมูนั้นตัดสินใจมาแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดีและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เฮียหมูนั้นต้องการดำเนินคดีก็เพื่อที่จะต้องการหาความเป็นธรรมให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปด้วยเพราะเขาเชื่อว่าภรรยานั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายตามที่บ้านของสะใภ้กล่าวอ้างแต่เชื่อว่าภรรยานั้นน่าจะถูกฆาตกรรมค่ะ ทีนี้ในเรื่องของ พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะทางเฮียหมูบอกว่ามีพยานหลักฐานเอกสารทางการเงินยืนยันแน่นอนว่าลูกชายนั้นถอนเงินไปเกือบล้านบาทและก็หลักฐานตรงนี้นะคะก็มีรายงานว่าอยู่ในระหว่างการที่ทนายความนั้นรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะส่งมอบให้กับตำรวจในการดำเนินคดีตรงนี้ค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของเฮียหมูกันค่ะ
แล้วแม่พ่อตา รีบกดเงินกดเงินออกเงี้ยแล้วจะคิดยังไง ใช่ไหมมึงรักพ่อรักแม่มึงต้องทำบ้านตัวเองดิไปทำบ้านเขาหมดเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อ ผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่กลัวชีวิตผมติดโดนขังนะผมติดคุกดีกว่าสิบเท่าผมว่าผมไม่กลัวตายแล้วสมัยนี้ผมผมจะหาความเป็นธรรมให้เมียผมว่าทำไมได้ขนาดนี้ถ้ามึงไม่ได้ฆ่ามึงจะมารับจุดที่ผมตัดสินใจมาหลายเดือนเนี่ย กูจะทำมันไม่ดีวะ ตำรวจบอกว่าถ้าทำเนี่ยลูกก็ต้องโดนด้วยถ้าผมไม่ทำมันแล้วบ้านมันจะรับเคราะห์ไปบ้านนู้น มันหัวเราะเยาะถอยรถกันเป็นว่าเล่นไปดูป้ายแดงป้ายแดงแค่นั้นแหละ จากคนไม่มีอะไร บ้านมันเป็นหนี้เป็นสินผมรู้หมดอ่ะผมไม่สืบมาหมดแล้ว แล้วมันทำได้ขนาดนี้อ่ะเฮียจะยอมไหม ผมคิดว่ามันเป็นลูกตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกนะ ใช่ไหมไอ้หลานไอ้หลานสาวก็สงสารหลานสงสารหลาน
ที่ความคืบหน้าทางคดีนะคะพันตำรวจเอกณัฐจักรจันลาผู้กำกับสภ.เมืองฉะเชิงเทราบอกกับเรานะคะว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์คำให้การของผู้เสียหายให้ได้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนก่อนนะคะเพราะว่าคดีนี้เหตุเกิดมาเป็นปีแล้วจึงยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าจะมีหลักฐานมากน้อยแค่ไหนที่จะสามารถดำเนินการเอาผิดได้นะคะโดยหลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำทั้งหมดด้วยส่วนหลักฐานที่เฮียหมูผู้เสียหายนำมาประกอบคำให้การนั้นทางตำรวจก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลและก็ตรวจสอบให้ครบถ้วนทุกด้านเช่นกัน ทั้งนี้นะคะก็มีรายงานว่าลูกชายและก็ลูกสะใภ้ของเฮียหมูนั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นั้นทางตำรวจเนี่ยบอกนะคะว่าขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเช่นกันค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ก็มีรายงานว่าลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ของเฮียหมูไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้านะคะว่าในวันนี้นั้นจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรบ้างทั้งในส่วนของคดีเองนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าจะมีการออกมาชี้แจงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่ะ
คุณนะครับคุณอโนไทยนะครับก็ตามกันนะครับเรื่องนี้คนได้ยินข่าวก็บอกว่าโอ้โหมันยิ่งกว่าละครอีกเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยเป็นลูกชายแท้ๆร่วมมือกับลูกสะใภ้นะครับ
ใช่ครับ อืม